หนึ่งสาเหตุสำคัญที่ทำให้เราลดน้ำหนักไม่สำเร็จนะคะ ก็คือ การเริ่มต้นด้วยตัด อาหารบางอย่างออกจากชีวิตนะคะ เช่นเริ่มต้นจากการ ตัด ข้าวออกนะคะ เริ่มต้นด้วยการตัดข้าวออกเลิกกินข้าวกินข้าวให้น้อยลงนะคะ วิธีการที่เราเริ่มต้นด้วยการตัดอะไรบางอย่างออกเนี่ยจะทำให้ความรู้สึกลึกๆในใจเราอะรู้สึกว่ามันกดดัน มันขาดสิ่งที่เคยทำมันต้องมีการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต มันเป็นการตัดความสุขออกไปจากชีวิตนะคะ แต่สิ่งที่คุณครูวีอยากแนะนำสำหรับคนที่ลดน้ำหนัก เริ่มต้นลดหุ่นนะคะ ก็คือให้คุณเริ่มต้นด้วยการ เพิ่มการกินสารอาหารหรืออาหารที่จำเป็นให้มากขึ้น แล้วจึงค่อยนะคะกินอาหารที่ไม่จำเป็นในลำดับสุดท้าย เช่น ถ้าเราอยู่ในช่วงลดน้ำหนักนะคะ เราจะต้องกินอาหารที่มีโปรตีน 1.5 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม ถ้าเราจะคิดเป็นเนื้อนะคะ ประมาณ 1 ฝ่ามือเนี่ย มื้อหนึ่งถ้าเราหนัก 70 กิโลเราก็ต้องกินเนื้อสัตว์นะคะ เนี่ยประมาณเนี่ย1ฝ่ามือเนี่ย มื้อละประมาณ 2 ชิ้นเนาะ แล้วที่เหลือเราถึงค่อยกินข้าว แต่ถ้าเราเริ่มต้นด้วยการบอกว่าตัดข้าวออกให้เหลือ ไม่เกิน 1 ทัพพีในมื้อแรก มื้อต่อไปห้ามกินนะคะ ถ้าเราเริ่มต้นแบบนี้ มันรู้สึกกดดันคัดค้านในใจ แล้วการลดน้ำหนักครั้งนั้นจะไม่มีความสุข แล้วสุดท้ายคุณก็จะเครียด ฮอร์โมนคอร์ติซอลหลั่งสุดท้ายไปไม่ถึงฝั่งฝันนะคะ วิธีการลดน้ำหนักแบบนี้หรือวิธีการลดหุ่นแบบนี้คุณจำเป็นต้องเข้าใจแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีความสอดคล้องกับตัวเองมากที่สุด แล้วการลดน้ำหนักของเรานะคะ จะสามารถเป็นผลสำเร็จได้อย่างง่ายดายนะคะ ซึ่งวิธีการเนี้ยสำคัญมากๆเลย แล้วก็คุณครูวีนะคะ ก็เปิดคอร์สเปลี่ยนไซส์ใหม่ในวัย 40 นะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้ ใครที่สนใจสามารถทัก inbox ได้เลยนะคะสำหรับใครที่วัย 40 ปีขึ้นไปต้องการมาจอยกันในเป้าหมายสร้างหุ่นใหม่นะคะ ทักใน inbox ได้เลยราคาเต็ม 5,900 บาทราคาพิเศษสำหรับ 10 ท่านแรกเท่านั้น 990 บาท ขอให้ทุกคนมีหุ่นดีมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ทักแชทหรือทักที่ LINE แอดได้เลย เราเจอกันในคอร์สนะคะ บ๊ายบาย